อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ แปลง นาข้าวครับ ก็เป็นไรซ์เบอรี่ครับตอน ก็ตอนตอนแรกครับผม หว่านไอ้ ปอปอเทืองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตัด แต่ว่า บังเอิญช่วงนั้นนะครับไม่ไม่มีน้ำครับ ก็ทำให้ หญ้าครับก็ขึ้นมา ท่วมข้าวอีก ช่วงหลังมาผมก็เลยตัดสิน ใจครับ ก็ตัดอีกรอบนึงครับทั้งต้นข้าวต้นหญ้า ก็บังเอิญช่วงช่วงที่ตัดครับก็มีน้ำ เข้ามาพอดีครับ ก็เลย หลังจากตัด ก็ ขังน้ำครับ ขังน้ำให้อยู่ ก็หลังจากตัดในวันที่สองครับ ผมก็จะเพราะว่า วันแรกครับ ต้น ต้นข้าวครับก็จะ ออก ก็เหมือนกับแทงใบออกมาครับประมาณ น่าจะสองสามนิ้วมั้งครับ หลังจากนั้นผมก็ ขังน้ำครับ ให้ท่วม ก็ท่วมไอ้ตอตอข้าวและก็ตอหญ้าครับ ก็ถือว่าได้ผลครับ หญ้าส่วนใหญ่ตายครับ นี่ครับที่เห็น ไอ้ ห่างๆนี่คือ ข้าวไม่ออกครับไม่ใช่ว่ามัน ตายช่วง หญ้าท่วมไม่ใช่ครับมันคือ ไม่ออกมาตั้งแต่ต้นนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่า ถ้าตัดตัดตัดข้าวครับเพื่อจะกำจัดหญ้า ถ้ามีน้ำครับ ถ้าได้ขังน้ำ ก็ถือว่าได้ผลนะครับหญ้าส่วนใหญ่จะก็จะตาย นี่ครับ นี่ผมไม่ได้ถอนนะครับก็ ที่ที่เหลือก็ออกมาประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะ ลำต้นก็เริ่มจะกลมแล้วครับ สำหรับไรเบอรี่ครับก็พื้นที่น่าจะประมาณสามงานครับ เนี่ยผมว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตายครับ ที่เห็นโล่งๆนี้ไม่ได้ถอนนะครับ ก็หลังจากตัดครับได้หนึ่งวันครับผมก็ขังน้ำ ก็ให้ท่วม ตอข้าวครับแล้วก็ตอหญ้าที่เราตัด หลังจากนั้นเราก็ ไล่ระดับน้ำขึ้นมาครับ แต่ว่า ปัญหา นาแปลงนี้ของผมก็คือ คะนาต่ำครับนี่ครับ คะนาต่ำ ทำให้ขังน้ำได้ไม่ไม่มากครับ เนี่ยครับก็ ขัง น่าจะประมาณ ไม่ถึงคืบนะผมว่า ประมาณ สามสี่ ข้อนิ้วมือครับ เนี่ยประมาณนี้ครับที่เปียกๆครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสี่นิ้วครับ ถ้าคะน้าสูงๆครับ เราขังได้ ถ้าได้ประมาณสักคืบนึงครับน่าจะสวยครับ คือ ไอ้ต้นหญ้าก็น่าจะตายเยอะกว่านี้ครับน่าจะน่าจะแทบจะไม่มีครับ ก็คะน้าต่ำครับเป็นปัญหาในการขังน้ำครับ ก็ ลำต้นก็เริ่มจะกลมนะครับตอนนี้ เนี่ยครับใกล้ๆครับ ก็ดู ผมว่ายังใช้ได้อยู่ครับในแบบนี้ครับ ก็ตอนแรก หญ้าขึ้นมาท่วมครับแล้วก็ น้ำก็ไม่มีครับ คือถ้าเราตัดไอ้ แล้วไม่ได้ขังน้ำครับหญ้าก็จะออกมาเหมือนเดิมครับ ช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ออกครับเพราะว่า ต้นข้าวครับจะแทงใบแทงยอดออกมาค่อนข้างไวครับ แต่ว่าพอต้นข้าวขึ้นมา อยู่ในระดับเท่าเดิมครับก่อนที่เราจะตัดครับ ก็จะ เหมือนกับชะงักครับ หลังจากนั้นต้นหญ้าก็จะขึ้น ตามมาทันแล้วก็หลังจากนั้นก็จะท่วมอีกเหมือนเดิมครับ <coughs> แต่ว่าถ้ามีน้ำครับก็ถือว่าน่าจะได้ผลครับอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตายครับหญ้าครับ นี่ครับอาจจะมี หญ้าที่ ยังอยู่ในน้ำได้ครับแต่ว่า หญ้าพวกนี้ไม่โตแล้วครับ ถ้ามีน้ำขังแบบนี้หญ้าพวกนี้ไม่โตแล้ว ก็ได้ขนาดนี้ครับก็น่าจะ ได้เกลียวแล้วครับผมว่าครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับหญ้า อ่าครับก็สรุปครับถ้า จะ ตัด ข้าวครับตัดข้าวตัดหญ้าครับตัดข้าวตัดตั้งทั้งต้นข้าวต้นหญ้าครับ เพื่อจะกำจัดหญ้าครับ ต้องมีน้ำครับ ถ้าไม่มีน้ำไม่ได้ผลครับ คือหญ้าก็จะขึ้นมาท่วมต้นข้าวอีก เหมือนเดิมครับ คงปีต่อไปผมก็จะ เสริมบริเวณคันนาครับคันนา แนวด้านล่างแบบนี้ครับผมจะเสริมให้สูงขึ้นอีกครับ แล้วก็จะให้ขังน้ำได้ประมาณอย่างน้อยหนึ่งคืบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ